สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สวิธีจัดทำงบกระแสเงินสด Step by Step นะคะสำหรับงบกระแสเงินสดเนี่ยจัดได้ว่าเป็นยาขมของผู้ทำบัญชีหลายๆท่านเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่ชอบทำงบกระแสเงินสดนะ บางท่านเนี่ยทำงบกระแสเงินสดทีไรเนี่ยก็ไม่ลงตัวสักทีนะคะ ซึ่งการทำงบกระแสเงินสดเนี่ยนับว่าเป็นอุปสรรคของเราพอสมควรนะคะ ถ้าเทียบกับการจัดทำงบแสดงฐานะการเงิน หรือว่าการจัดทำงบกำไรขาดทุนใช่ไหม เพราะว่าตัวงบกระแสเงินสดตรงนี้เนี่ยมันมีความซับซ้อนของมันในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ แต่ทุกวันนี้ชีวิตของเราเนี่ยมันต้องไปยุ่งเกี่ยวกับงบกระแสเงินสดอยู่เป็นประจำ ทั้งๆที่เราก็ไม่อยากจะยุ่งกับมันเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าผู้บริหารเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่เข้าใจหลัก accrual basis หรือว่าหลักเกณฑ์คงค้างเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมุ่งสนใจไปที่เงินสดของเขาว่าเขามีสภาพคล่องเพียงพอไหม มีเงินพอที่จะจ่ายหนี้หรือเปล่า หรือว่าเก็บเงินได้จากลูกค้าได้รวดเร็วขนาดไหนนะ ทีนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลทำให้เราเนี่ยผู้ทำบัญชีก็ต้องมีความสนใจหรือว่าสามารถจัดทำงบกระแสเงินสดให้เป็นนะคะ เพราะว่าผู้บริหารเนี่ยถามคำถามมาเราก็ต้องตอบเขาให้ได้ถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นที่มาที่ไปของคอร์สนี้ที่เราจะสอนการจัดทำงบกระแสเงินสดนะคะแบบ step by step เพราะว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่มีพื้นฐานในการจัดทำงบกระแสเงินสดนะ ในคอร์สนี้เนี่ยเราจะปูพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับงบกระแสเงินสดนะ ตั้งแต่การจำแนกประเภทเลยว่าเงินสดรายการเทียบเท่าเงินสดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาหัดทำงบกระแสเงินสดกันแบบ step by step ก็คือตามขั้นตอนเลย ตั้งแต่วิธีทางตรงแล้วก็วิธีทางอ้อมนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยคอร์สเนี้ยเรามีโบนัสให้สำหรับทุกท่านก็คือว่าเรามี template การจัดทำงบกระแสเงินสดแบบทางอ้อม ซึ่งมันเป็น Excel template ที่คุณสามารถเรียนรู้ในคอร์สนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็เอาไปใช้กับธุรกิจที่คุณดูแลอยู่ได้นะคะ ซึ่งทางเรานะคะก็มั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าสมมติว่าทุกท่านเนี่ยได้ลองทดสอบแล้วก็ลองใช้ไอตัว Cash Flow Template ตรงนี้นะคะ แล้วเอาไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจที่คุณดูแลอยู่เนี่ย คุณก็จะสามารถประหยัดเวลาในการจัดทำงบกระแสเงินสดได้มากขึ้นทีเดียวนะคะ แล้วก็คุณก็จะมีความมั่นใจว่าไอตัวงบกระแสเงินสดที่คุณจัดทำเนี่ยมันมีความถูกต้องแม่นยำนะคะ เอาล่ะค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะว่าในบทเรียนนี้เนี่ยมันมีเนื้อหาสาระสำคัญอะไรบ้าง ที่เราจะได้เรียนกันนะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยเราบอกไว้แล้วว่าเราจะต้องปูพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับตัวงบกระแสเงินสดก่อนนะ คุณจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่า ตัวงบกระแสเงินสดเนี่ยมันแตกต่างจากงบตัวอื่นยังไงบ้างนะคะพอคุณทำความเข้าใจแล้วเนี่ยที่สำคัญนะคะคุณจะต้องเรียนรู้เรื่องเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดนะคำว่าเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในตัวงบแสดงฐานะการเงินเนี่ยมันเป็นแค่เพียงบรรทัดเดียวเท่านั้นนะในงบแสดงฐานะการเงินนะแต่หลายท่านไม่รู้ว่าความหมายลึกๆของมันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลากหลายมากมายเลยทีเดียวนะหลายท่านอาจจะยังคาดไม่ถึงว่าเฮ้ยรายการเหล่านี้เป็นรายการเทียบเท่าเงินสดด้วยหรอนะคะจุดเริ่มต้นที่เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับรายการเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดนะก็คือว่าเนื่องจากมันเป็นหัวใจสำคัญของการจัดทำงบกระแสเงินสดถ้าคุณจำแนกรายการเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดผิดตั้งแต่ต้นแล้วนะคะงบกระแสเงินสดของคุณเนี่ยก็จะถือว่ามันผิดมาตั้งแต่ต้นเลยถูกไหมอ่ะการจัดทำงบกระแสเงินสดของคุณเนี่ยมันก็จะไม่สมบูรณ์ถูกปะและหลังจากนั้นนะไอตัวงบกระแสเงินสดเนี่ยคุณรู้หรือเปล่าว่ามันมีองค์ประกอบทั้งหมดสามองค์ประกอบนะสามองค์ประกอบเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะหลายท่านสับสนนะว่าแต่ละกิจกรรมในงบกระแสเงินสดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงไม่ว่าจะเป็น cash flow from operating cash flow from investing และ cash flow from financing นะคะสามกิจกรรมนี้เนี่ยมันมีวิธีดูที่แตกต่างกันนะแล้วก็มันมีเทคนิคทิปส์เล็กๆน้อยๆในการจดจำนะคะว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะเราต้องเริ่มต้นจากการจำแนกองค์ประกอบของงบกระแสเงินสดให้แม่นยำก่อนนะและหลังจากนั้นเนี่ยการจัดทำงบกระแสเงินสดแต่ละ step ของคุณเนี่ยจะไปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญนะคะเวลาที่เราจัดทำงบกระแสเงินสดนะหรือว่าเวลาที่เราไปอ่านงบกระแสเงินสดของคนอื่นนะเรามักจะเจอว่าเฮ้ยทำไมกิจการนี้จัดประเภทงบกระแสเงินสดเป็นแบบนี้อีกกิจการหนึ่งจัดประเภทงบกระแสเงินสดเป็นแบบหนึ่งนะคะเนื่องจากว่ามาตรฐานเนี่ยมันเปิดช่องว่างให้คุณสามารถจัดประเภทได้หลายแบบนะคะดังนั้นเนี่ยมันมักจะเกิดประเด็นที่เรามักสับสนในการจัดประเภทงบกระแสเงินสดเกิดขึ้นนะคะเพื่อไม่ให้ทุกท่านนะคะสับสนไปมากกว่าเดิมนะคะเราสรุปไอตัวประเด็นเหล่านี้มาให้ทุกท่านนะคะเป็นตารางแล้วก็เป็นคู่มือสำหรับทุกท่านเวลาที่จัดทำงบกระแสเงินสดเวลาที่จะไปคุยกับผู้บริหารนะว่าเราจะจัดประเภทรายการเหล่านี้ยังไงนะคะทุกท่านเนี่ยจะได้ทำความเข้าใจนะคะแล้วที่สำคัญนะมันมีทิปส์และก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการจัดประเภทงบกระแสเงินสดนะโดยดูจากวัตถุประสงค์หลักของไอตัว underlying asset นะคะ underlying asset เนี่ยคืออะไรเราจะไปเรียนรู้กันในหัวข้อประเด็นที่มักสับสนในการจัดประเภทงบกระแสเงินสดนะคะและหลังจากนั้นนะคะเราจะเริ่มเจาะลึกนะคะไปดูหน้าตาของงบกระแสเงินสดกันนะคะหน้าตาของงบกระแสเงินสดเนี่ยบอกใบ้ให้นิดนึงว่ามันมีทั้งแบบทางตรง และแบบทางอ้อม สองอย่างเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงนะ และวิธีจัดทำมันแตกต่างกันยังไงนะคะ เราก็จะไปเรียนรู้กันในหัวข้อนี้นะคะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือว่าถ้าสมมติว่ากิจการของคุณเนี่ยอยากที่จะจัดทำงบกระแสเงินสดแล้ว เพราะว่าคุณเห็นว่ามันมีประโยชน์ คุณเห็นว่าทุกวันนี้เราต้องเริ่มที่จะดูแลกระแสเงินสดของกิจการอย่างดี บริหารกระแสเงินสดของกิจการให้เป็นอย่างดีนะคะ เราจะเตรียมตัวกับมันยังไงนะคะ บอกใบ้ให้นิดนึงว่าการเตรียมตัวจัดทำงบกระแสเงินสดเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่ใช้เนี่ยมันไม่ได้ใช้เพียงเฉพาะข้อมูลปีปัจจุบันเท่านั้นนะคะ คุณจะต้องมีข้อมูลที่สมบูรณ์พอสมควรเลยที่จะต้องจัดทำงบกระแสเงินสดนะคะ และหลังจากนั้นหลังที่เราทราบว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับการจัดทำงบกระแสเงินสดนะคะ เราลองมาดูกันสิว่าถ้าสมมติว่าคุณจะจัดทำงบกระแสเงินสดแบบทางตรงเนี่ยคุณจะต้องจัดทำยังไงนะคะ เราไม่ได้เรียนเฉพาะทฤษฎีในการจัดทำนะ เรามีตัวอย่างนะ การจัดทำงบกระแสเงินสดเป็นโจทย์ให้คุณลองทำไปพร้อมๆกันนะ ลองดูที่หน้าจอ ลองเอากระดาษทดขึ้นมา ลองเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมา แล้วก็คิดคำนวณไอตัวงบกระแสเงินสดตัวเนี้ยไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยจะภูมิใจในตัวเองเลยว่า เฮ้ย เราก็จัดทำงบกระแสเงินสดทางตรงเป็นแล้วนะคะ หลังจากนั้นน่ะ ถ้าสมมุติคุณทำงบกระแสทางตรงเป็นแล้วนะ งบกระแสเงินสดทางอ้อมเนี่ย ก็จะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณอีกต่อไปนะ เราก็จะมาเรียนวิธีการจัดทำงบกระแสเงินสดทางอ้อมแบบ step by step กันนะคะ แล้วที่สำคัญนะ เราได้บอกไว้แล้วว่าเรามีไอตัว Excel template เนี่ยในการจัดทำงบกระแสเงินสดที่สามารถจัดทำไปพร้อมๆกันกับเราได้นะ ซึ่งเราก็จะมีโจทย์ตัวอย่างให้คุณจัดทำไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าไอตัว Excel template นี้เนี่ยถามว่าเรียนจบในคอร์สนี้แล้วเนี่ยก็จบเลยไหมนะคำตอบก็คือว่าไม่จบนะ คุณจะเอา Excel template ตัวนี้เนี่ยไปใช้จัดทำงบกระแสเงินสดอื่นๆของคุณก็ทำได้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญนะต้องมาเรียนส่วนของพื้นฐานความรู้แล้วก็เทคนิคในการจัดทำในคอร์สนี้ก่อน คุณถึงจะเข้าใจการทำงานของไฟล์ Excel template ตัวนี้นะคะ และก่อนที่เราจะจบจากเนื้อหาหลักสูตรนี้ไปนะคะ เราก็ยังมีเทคนิคการวิเคราะห์กระแสเงินสดให้ทุกท่านเอาไปใช้กันด้วยนะคะ การวิเคราะห์งบกระแสเงินสดเนี่ยหลายท่านน่ะคิดว่าเราแค่วิเคราะห์จากงบการเงินเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอัตราส่วนที่คุณสามารถเอามาใช้วิเคราะห์กระแสเงินสดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอตัว common size หรือว่า ratio ต่างๆนะคะ free cash flow ถ้าใครยังไม่เคยได้ยินคำนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองเรียนใน section เทคนิคของการวิเคราะห์งบกระแสเงินสดนะคะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคอร์สนี้ก็คือว่า เราเนี่ยจะหยิบยกตัวอย่างของการวิเคราะห์งบกระแสเงินสดของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ที่หลายท่านเนี่ยอาจจะรู้จักกันดีนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทนี้เนี่ยมีสภาพคล่องดีอยู่หรือไม่นะคะ แล้วก็เขามีการบริหารจัดการกระแสเงินสดยังไงบ้างนะคะ เงินสดส่วนใหญ่ของเขามาจากแหล่งไหน แล้วก็เงินสดที่ใช้ไปของเขาเนี่ยใช้ไปเพื่อกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราตบท้ายด้วยเทคนิคการบริหารกระแสเงินสดสำหรับกิจการนะคะ บางกิจการเนี่ยมีกระแสเงินสดไม่เพียงพอ เราจะทำยังไงให้มีกระแสเงินสดเพียงพอในการใช้จ่ายในกิจการนะคะ แต่บางกิจการเนี่ยกลับกันนะ เขามีกระแสเงินสดที่มากจนเกินพอนะคะทำให้การที่เราถือเงินสดในมือเยอะๆเนี่ยทำให้เราเสียโอกาสอะไรบางอย่างไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยในบทเรียนนี้นะเราจะมาบอกเทคนิคการบริหารจัดการกระแสเงินสดสำหรับกิจการนะว่าคุณควรจะเอาเงินไปวางไว้ที่ไหนนะคะ มันถึงจะมีประโยชน์ที่สุด มันถึงจะมีคุณค่ากับกิจการมากที่สุดนะคะ เอาล่ะ เนื้อหาหลักสูตรของคอร์สนี้นะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่คุณกำลังเรียนนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณมีความสงสัยหรือว่าอะไรเนี่ย คุณก็สามารถตั้งกระทู้สอบถามเราได้ หรือถามเจ้าหน้าที่มาทาง ไลน์ แอดก็ได้เนาะ แล้วก็เราก็จะตอบคำถามทุกท่านเพื่อให้มีความกระจ่าง แล้วคุณก็สามารถเอาไปทำงานจริงๆได้นะคะสำหรับคอร์สอบรม CPD กับ Thai CPD at Home ตรงนี้นะคะ